สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับนิวข่าวดึกสุดสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเรายังคงเกาะติดเรื่องราวที่ประชาชนทั้งประเทศสนใจก็คือคดีของพระธรรมชโยและวัดพระธรรมกายที่ตอนนี้ดูแล้วทีท่าว่าจะลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ ดี เอส ไอ คดีของพระธรรมชโยแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัดพระธรรมกายแล้วก็เกี่ยวข้องกับบรรดาพรรคการเมืองที่อาจจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่ามีหลักฐานหลายต่อหลายเรื่องที่มีการโยงกันไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็อยากให้หลายๆหลายๆฝ่ายก็คงอยากจะให้ลงเอยด้วยดีการลงเอยด้วยดีนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คงจะต้องมีการยินยอมในการทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักวิชาการท่านหนึ่งค่ะที่ท่านเองเป็นนักวิชาการสายกลางด้านพระพุทธศาสนานะคะท่านก็ได้ดูแล้วก็จับตาเรื่องราวเหล่านี้มาโดยตลอดเช่นเดียวกันค่ะท่านจะให้ทัศนคติเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ทางออกที่ดีสำหรับเรื่องคดีนี้จะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอรทวีวัฒน์กุลธริกวิวัฒน์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยพุทธศาสนาแห่งโลกค่ะสวัสดีค่ะท่านดอกเตอรค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกท่านอาจารย์นะคะ
ครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์เองเป็นผู้ที่ติดตามเรื่องนี้มาก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่ของวงการพุทธศาสนาไทยเหมือนกันนะคะอาจารย์มองว่าเหตุและปัจจัยของเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์มองว่าสาเหตุมันคืออะไรคะที่ทำให้เรื่องมันลุกลามใหญ่โตมาถึงตอนนี้
สาเหตุก็คงจะเป็นเรื่องเงินทองนะฮะที่ สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งคดีนั้นเป็นเรื่องของ กฎหมายบ้านเมือง
ค่ะค่ะ
นะฮะแต่ว่าเมื่อ พระธรรมชโยนะฮะเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนะฮะต้องคดีนะครับก็ควรที่จะเอามาต่อสู้คดีไปตามกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
อืม
จะทำให้พระพุทธศาสนาปราศจากความมัวหมองนะฮะ
อืม
พระพุทธศาสนาจะบริสุทธิ์นะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าหากว่าต้องคดีทางบ้านเมืองแล้วนะฮะยังยื้อไม่ยอมมอบตัวนะฮะไม่ยอมไปต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมนะฮะมันก็ยิ่งทำให้สังคมเกิดข้อกังขาต่อตัวท่านธรรมชโยเองและจะทำให้พระพุทธศาสนาในภาพรวมเนี่ยมัวหมองด้วย
ค่ะ อืม อืม อืม
นะฮะ
ค่ะอาจารย์มองว่า วิเคราะห์ได้ไหมคะว่าการที่พระธรรมชโยไม่มามอบตัวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าศิษยานุศิษย์เองหรือว่าตัวท่านเองหรือว่าท่านมีเหตุผลปัจจัยใดๆที่มาเกี่ยวข้องตามที่อาจารย์มองในเรื่องนี้
อันนี้ ผมไม่ทราบ
ที่มาที่ไป
เบื้องหน้าเบื้องหลังที่มาที่ไปนะฮะแต่ว่าภาพที่มันปรากฏออกมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนาเลยนะฮะท่านธรรมชโยเองก็อุทิศตัวให้พระพุทธศาสนามาตลอด
อืม
สี่ถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่า อย่าให้เหตุการณ์เพียงเหตุการณ์เดียวมาลบล้างนะฮะ งานที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านทำมาตลอด สี่ถึงห้าสิบ ปีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ท่านก็เชิดชูพระพุทธศาสนามาโดยตลอดนะฮะ
ถ้าจะเอาทางธรรมมาจับในเรื่องนี้ อาจารย์คิดว่าท่าน ธรรมะข้อใดที่น่าจะทำให้ เอ่อ พระธรรมชโยนั้นได้ ได้ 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 ได้ออกมามอบตัว
ผมไม่อาจจะสอนหนังสือสังฆราชนะ <laughs> เพราะท่านเป็นเจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่นะครับ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
แต่ผมคิดว่าเมื่อพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเนี่ยนะฮะต้องคดีทางโลกแล้วนะฮะก็ควรที่จะมาต่อสู้นะฮะถ้าหากว่าท่านยืนยันว่าท่านบริสุทธิ์นะครับก็เอาหลักฐานนะฮะก็มาต่อสู้กันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะ แล้วถ้าท่านสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าบริสุทธิ์นะฮะท่านก็กลับเข้าวัดดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้อย่างสง่างามสังคมก็จะคลายความสงสัยลงนะฮะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้มีคนถามว่าท่านต้องปาราชิกหรือไม่ ถ้าพูดถึงว่ากำลังมาอยู่ในคดีของการรับทราบข้อกล่าวหายังไม่ปาราชิกใช่ไหมคะ
เพราะว่านี้ยังครับนะฮะอันนี้เป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะฮะที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม อืม อืม
นะฮะซึ่งถ้าท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วอาจจะอีกหลายปีนะฮะในการต่อสู้ในชั้นศาลนะฮะกว่าที่คดีจะสิ้นสุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่ง ค่ะตอนนี้เหมือนกับว่าศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายเองเนี่ยก็ช่วยกันปกป้องหลวงพ่อของพวกเขาเนี่ย อาจารย์มองตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าจะยิ่งทำให้วัดพระธรรมกายนะฮะหลวงพ่อธรรมชโยนะฮะ เป็นที่สงสัยของสังคมมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้าท่านยืนยันรวมทั้งลูกศิษย์ยืนยันว่าบริสุทธิ์จริงนะฮะทำไมจะต้องกลัวที่จะพิสูจน์ความจริงนะฮะตามกระบวนการยุติธรรม
อืมอืม อืม อืม
อันนี้สังคมก็เกิดความกังขาขึ้นมานะฮะ
อืม
และมันไม่เป็นผลดีต่อวัดพระธรรมกายเลยไม่เป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนาในภาพรวมเลยทำให้พระพุทธศาสนามัวหมอง
อืม อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์เป็น เอ่อ ผู้อำนวยการของเขาเรียกมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาแห่งโลก น่าจะมีเครือข่าย เอ่อ พุทธศาสนิกชนทั่ว ทั่วโลกที่ ที่ติดตามข่าวนี้ไม่น้อยเช่นเดียวกัน อาจารย์ได้รับ feedback ยังไงบ้างไหมคะ
ก็ ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นข่าวครึกโครมในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ต่างชาติก็ยังยังไม่มี
อืม อืม
feedback อะไรกลับมานะฮะ
อืม จากการที่วัดพระธรรมกายได้บอกว่ามีศิษยานุศิษย์หรือว่ามีสาขาทั่วโลกเนี่ย อาจารย์มองว่าตรงนี้ เอ่อ จะกลายเป็น จะกลายเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่กดดันให้กับ ดี เอส ไอ หรือว่ากดดันให้กับทางด้านเจ้าหน้าที่ภาครัฐในการดำเนินการไหมคะ
คิดว่าคงจะไม่นะครับเพราะว่า
อืม
ดี เอส ไอ หรือว่าทางการตำรวจเองก็มีขั้นตอน
อืม
ของ ทางราชการอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อาจารย์คะมีคนเคยบอกว่าทางทางด้านมหาเถรสมาคมหรือว่าสำนักพุทธเนี่ยน่าจะไปเกี่ยวข้องหรือว่าไปช่วยในการเป็นตัวกลางเจรจาให้กับทางด้าน ดี เอส ไอ และให้พระธรรมชโยเนี่ยได้ออกมารับทราบข้อกล่าวหาอาจารย์มองตรงนี้เรื่องบทบาทของมหาเถรสมาคมหรือว่าสำนักพุทธยังไงบ้าง
ผมคิดว่าในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของมหาเถรสมาคมโดยตรงเลยนะฮะที่จะยื่นมือเข้ามาเป็นตัวกลางนะฮะ
อืม ค่ะ
ในการเชื่อมโยงในการไกล่เกลี่ยนะฮะระหว่าง
อืม
ดี เอส ไอ กับทาง ท่านธรรมชโยนะฮะ
อืม
ผมคิดว่ามสควรจะแสดงจุดยืนนะฮะ
อืม
นะฮะเพราะว่า พระภิกษุซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดของท่านนะมสมหาเถรสมาคมนั้นดูแลพระภิกษุทั่วทั้งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเมื่อพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะอยู่วัดใดวัดหนึ่งนะฮะเกิดต้องคดีทางบ้านเมืองขึ้นมาแล้วก็เป็นที่คึกโครมนะฮะมสนะฮะจะทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แล้วก็แกล้งทำบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ครับนะฮะเพราะมันเป็นข่าวคึกโครมนะฮะมสจะต้องแสดงจุดยืนให้ชัดเจนนะฮะ
อืม อืม
มิฉะนั้นแล้วนะฮะ คนสังคมนะฮะก็จะยิ่งกังขานะฮะว่ามสหรือมหาเถรสมาคมเนี่ยไปอยู่ใต้อิทธิพลของวัดพระธรรมกายหรือเปล่านะฮะ
อืม อืม
นะฮะ ผมว่าอันนี้วิกฤตอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสให้กับมหาเถรสมาคมที่จะพิสูจน์ตัวเองให้กับสังคมให้กับชาวพุทธทั่วทั้งประเทศไทยได้รับทราบนะฮะว่ามสเป็นองค์กรที่มีศักดิ์ศรีนะฮะมีเกียรตินะฮะแล้วก็อยู่เหนืออิทธิพลใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะฮะ
อืม ค่ะ
ตามกฎ มหาเถรสมาคมตามพรบสงฆ์และตามพระธรรมวินัยนะฮะถ้าท่านปฏิบัติอย่างนี้แล้วนะฮะชาวพุทธทั่วทั้งประเทศไทยก็จะชื่นชมท่าน
อืม อืม
นะครับ
มันทำให้จุดนี้เป็นจุดกลายว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างเอ่อหมายถึงว่าความขัดแย้งหมายถึงว่าคดีพระธรรมกายวัดพระธรรมเอ่อของพระธรรมชโยกับทางด้านของเอ่อทางด้านราชการแล้วก็ผู้ศาสนิกชนทั่วไปที่มองวัดพระธรรมกายอาจารย์มองว่าจุดนี้มันจะกลายเป็นเรื่องลุกลามไหมคะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้ศาสนิกชนที่ที่ยึดในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าทำความดีและเว้นความชั่วแต่ในขณะที่ศิษยานุศิษย์ของของพระธรรมชโยเนี่ยอาจจะอีกยึดในอีกแนวทางหนึ่งแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าต้องปกป้องหลวงพ่อของพวกเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่ามันจะลุกลามไปไหมต่อจากนี้เหตุการณ์นี้ ระหว่างผู้ศาสนิกชนด้วยกันเอง
ผมคิดว่า ลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายนะฮะ น่าจะปกป้อง หลวงพ่อพระธรรมชโยในทางที่ถูกนะฮะ
อืม
นะฮะไม่ใช่ว่าเอา ลวดหนามมาขึงล้อมวัดนะฮะ
อืม
ซึ่งผมว่ามันไม่เป็นผลดีต่อวัดพระธรรมกายเลย
อืม
นะไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของท่านธรรมชโยเลยนะฮะ
อืม
เหมือนกับว่าเมื่อต้องคดีกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็ดื้อแพ่งไม่ยอมปฏิบัติตามแล้วก็ทำให้วัดนั้น ดูเสมือนหนึ่งเป็นป้อมค่ายทางทหารซึ่งไม่เป็นผลดีเลยนะฮะต่อทางวัดพระธรรมกายเองต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาโดยส่วนรวมนะฮะ
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดนะฮะก็คือท่านธรรมชโยนะน่าจะมอบตัวและต่อสู้นะฮะคดีนะฮะไปตามกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าท่านและก็ลูกศิษย์ของท่านยืนยันมาโดยตลอดว่าบริสุทธิ์นะฮะ ท่านก็สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ในชั้นศาลนะฮะเมื่อเคลียร์ตัวเองได้แล้วนะฮะสังคมก็จะคลายความสงสัยคลายคลายข้อกังขาลงนะฮะและทุกอย่างก็จะจบลงอย่างสวยงามนะฮะและก็ไม่แปดเปื้อนพระพุทธศาสนาดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อืม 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 ค่ะอาจจะมองว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่การออกมาพบเจ้าหน้าที่การออกมารับทราบข้อกล่าวหาแกเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเสื่อมเสียแปดเปื้อนอาจารย์ไม่ได้มองแบบนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ว่าบุคคลใดก็ตามนะฮะถ้าต้องคดีของบ้านเมืองแล้วนะฮะก็ต้องมามอบตัวต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
อืม เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ กลับมาพบกันกับนิวข่าวดึกสุดสัปดาห์ช่วงที่สองนะคะเรายังพูดคุยกับดรทวีวัฒน์ปุณฑริวิวัฒน์ค่ะกำลังพูดคุยวิเคราะห์กันถึงเรื่องคดีของพระธรรมชโยกันอยู่นะคะในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นข่าวในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือพลเอกชวลิตเนี่ยไปกราบสมเด็จช่วงแล้วก็บอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยน่าจะต้องไปกราบ พระธรรมชโยนะคะทีนี้มีคำว่าสมเด็จช่วงขึ้นมาก็คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะคะซึ่งตอนนี้รักษาการสมเด็จพระสังฆราชอยู่ท่านอาจารย์คิดว่าสมเด็จช่วงเป็นบุคคลที่พระธรรมชโยเนี่ยได้เคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งเลยท่านสามารถที่จะแสดงบทบาทอะไรได้ในเรื่องนี้ได้บ้างไหมคะ
ผมคิดว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วงเนี่ยนะ นะขณะนี้ในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยควรจะแสดงบทบาทนะฮะที่สำคัญนะครับก็คือน่าจะเชื่อมโยงนะฮะพระธรรมชโยกับทางราชการบ้านเมือง ดี เอส ไอ นะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมเด็จช่วงนะฮะแสดงบทบาทนะฮะพลิกวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสนะครับ
ค่ะ
นะฮะ โดยการ เข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะให้ท่านธรรมชโยมอบตัวนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ อาจจะมีการประกาศนะฮะโดยตำแหน่งรักษาการสมเด็จพระสังฆราชนะฮะ ให้พระธรรมชโยนะฮะพ้นไปจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นการชั่วคราว
อืม อืม
นะฮะ
อืม
ผมคิดว่าถ้าสมเด็จช่วงทำเช่นนี้นะฮะ สังคมก็จะคลายข้อสงสัยนะว่าที่ผ่านมาสมเด็จช่วงอยู่ใต้อิทธิพลของวัดพระธรรมกายหรือเปล่านะฮะ
อืมมีภาพปรากฏมีเรื่องราวปรากฏตลอดค่ะ
อ่าอ่านะฮะ ใกล้ชิดเ, เกินไปกับพระธรรมชโยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมเด็จช่วงทำ พลิกวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสนะฮะแสดงจุดยืนว่าท่านเป็นอิสระจากอิทธิพลของวัดพระธรรมกายนะฮะผมว่าสังคมก็จะคลายข้อสงสัยนะฮะแล้วโอกาสที่ท่านจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชองค์ต่อไปเนี่ยจะมีสดใสขึ้นมาทันที
อืม
นะฮะ ผมว่าอันนี้ท่านแล้วก็ทีมงานของท่านควรจะพิจารณาประเด็นนี้ให้ดีนะพลิกวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสนะฮะ
อืม อืม ก็คือเรียกศรัทธาของประชาชน
ใช่ครับ
กลับมาแล้วก็ให้ประชาชนคลายความสงสัยในเรื่องที่อาจารย์กล่าวมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าภาพที่เห็นมาปรากฏมาก็คือท่านท่านสมเด็จช่วงกับพระธรรมชโย
ใช่ครับ
มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากมากมากจริงๆนะคะแล้วก็แต่ถ้าครั้งนี้เนี่ยสามารถช่วยได้ก็อย่างที่อาจารย์บอกกลายเป็นว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ทันที
ครับ ครับ
เอ่ออาจารย์คิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเกิดขึ้น
อันนี้ผมไม่ทราบนะ
ไม่สามารถคาดการณ์ได้
ไม่ทราบก็สุดแล้วแต่ท่านนะเพราะว่าท่านเป็น
แต่เราชี้แนะแล้ว
ท่านเป็นพระ
อืม
ผู้ใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ทางด้านศิษยานุศิษย์เองตอนนี้อาจารย์มองว่าบทบาทของลูกศิษย์ของพระธรรมชโยเนี่ยกลายเป็นว่าปกป้องหลวงพ่อของตนเองในทางที่อาจจะไม่ถูกต้องนักหรือเปล่าคะ
ใช่ครับนะฮะเพราะว่าศรัทธาของ ชาวพุทธที่มีต่อ พระพุทธศาสนานั้นนะฮะพระพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้แล้วว่าให้ใช้สติปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเชื่อนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือนะฮะ ผมคิดว่าชาวพุทธในประเทศไทยนะฮะไม่ว่าวัดใดวัดหนึ่งเนี่ยควรจะแยกแยะระหว่างวัดและก็ตำแหน่งเจ้าอาวาสนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าวัดนั้นไม่ได้เป็นสมบัติของพระรูปใดรูปหนึ่งเป็นการส่วนตัววัดนั้นเป็นสมบัติของสาธารณะของชาวพุทธทุกคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตำแหน่งเจ้าอาวาสนั้นก็ไม่ได้ผูกพันกับวัดนะฮะ เจ้าเจ้าอาวาสนะฮะพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนั้นนะฮะในอนาคตก็จะต้องพ้นไปจากตำแหน่งจะอาจจะโดยการมรณภาพหรือว่าโดยเหตุใดเหตุหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็ จะต้องมีพระภิกษุรูปอื่นเช่นรองเจ้าอาวาสหรือว่าพระภิกษุที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปผูกติด เจ้าอาวาสกับ วัดนะฮะวัดใดวัดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในกรณีของวัดพระธรรมกายนั้นนะสมมุตินะครับนะฮะสมมุตินะฮะว่าต่อไปในอนาคตท่านธรรมชโยอาจจะอีกยี่สิบปีห้าสิบปีนะฮะท่านก็ต้องพ้นจะโดยมรณภาพหรือว่าโดยสาเหตุใดก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะค่ะ
พระภิกษุรูปอื่นรองเจ้าอาวาสนะฮะหรือว่าผู้ที่มีความเหมาะสมก็เข้ามาดำรงตำแหน่งแทนนะฮะ
อืม
แม้นคำสอนของวัดพระธรรมกายนะฮะคำสอนหลวงพ่อสดนะฮะก็ยังคงอยู่คู่พระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะฮะแม้นขอให้แยกแยะระหว่างวิชาธรรมกายนะซึ่งจะยั่งยืนไปตลอดนะฮะกับตัวบุคคลตัวบุคคลย่อมเปลี่ยนแปลงย่อมแตกดับได้แต่ว่าคำสอนนั้นจะยั่งยืนไปตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนั้นไม่ต้องตกใจ
อืม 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 อืม
นะฮะ
อืม
ขอให้แยกแยะระหว่างตัวบุคคลกับคำสอนกับสถาบันนะฮะสถาบันนั้นจะอยู่คู่กับสังคมไทยคู่กับพระพุทธศาสนาไทยไปตลอดนะครับ
อืม ค่ะมีแต่ตัวบุคคลแล้วเนี่ยที่จะสูญสลายไปตามกาลเวลาเรื่องของวัฏจักรวัฏสงสารคือเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนะคะ
ครับ อ่าใช่ครับ
ฉะนั้นเอ่อถ้าเกิดว่ารักหลวงพ่อจริงๆศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็น่าจะจะให้หลวงพ่อได้ออกมาพิสูจน์ความความบริสุทธิ์ของตัวเองกับกระบวนการยุติธรรมน่าจะดีกว่า
อันนั้นเป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้มีคนบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมีเรื่องของการเมืองมาแทรกแซงเพราะว่าอาจจะเจอกลุ่มการเมืองหลายๆคนที่เคยมีจัดการชุมนุมต่อต้านนะคะแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วก็มีคลิปมีอะไรออกมามากมายเนี่ย อาจารย์มองว่า สถานการณ์มันจะลุกลามไปเยอะไหมคะ
ผมไม่อยากจะให้ภาพลักษณ์อย่างนี้ปรากฏออกมานะฮะแล้วก็
อืม อืม
โดย ความเชื่อและผมไม่เชื่อว่านะฮะวัดพระธรรมกายจะไปเชื่อมโยงกับกลุ่มทางการเมืองอะไรนะฮะ
อืม
แม้นอย่าให้ภาพลักษณ์ที่ ทำให้สังคมจับไปเชื่อมโยงจะจะจริงไม่จริงไม่รู้นะฮะแต่ว่าสังคมจะจับไปเชื่อมโยงซึ่งมันจะไม่เป็นผลดีต่อวัดพระธรรมกายเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
การที่เอารั้วลวดหนามมาขึงนะฮะและการที่ท่านนายกบอกว่าการขึงลวดหนามในลักษณะเช่นนี้เหมือนกับ
การชุมนุม
พวกเสื้อแดงปีสองห้าห้าสามผมว่าภาพลักษณ์อย่างนี้ไม่เป็นผลดีกับวัดพระธรรมกายเลย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดนั้นก็คือทางออก ที่เป็นทางสายกลางนะฮะที่เป็นสันติ
ค่ะ
นะฮะตามหลักการของพระพุทธศาสนานะอย่าใช้ความรุนแรงนะฮะ
อืม
ลวดหนามเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงนะฮะ
อืม
นั้นไม่ควรจะมีในวัดนะฮะ
อืมอืมเพราะฉะนั้นงั้นกรณีเราจะแยกเป็นสองเรื่องนะคะเรื่องแรกคือท่านพระธรรมชโยน่าจะหลังจากที่หลังจากหายจากอาการอาพาธซึ่งตอนนี้ศิษยานุศิษย์บอกว่าอาพาธค่อนข้างจะหนักทีเดียวก็น่าจะออกมารับทราบข้อกล่าวหากับ ดี เอส ไอ อย่างที่อาจารย์คิดว่าต่อสู้กันกระบวนการยุติธรรมถ้าท่านบริสุทธิ์แล้วจะเรียกศรัทธาของประชาชนกลับคืนมาได้มากกว่าเดิมแล้วก็สองคือศิษยานุศิษย์เนี่ยก็น่าจะได้มีสติในการที่จะดูแลปกป้องหลวงพ่อธรรมชโยของตนเองให้ให้ถูกต้องตามครรลองด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์อาจารย์มองว่าตอนนี้
อ่าใช่ครับ
พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยเรา ตอนนี้ได้ปฏิบัติ ตนตามวิถีพุทธได้อย่างถูกต้องแล้วหรือยังคะ รู้สึกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ แต่ปัจจุบันปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องของพระที่ออกจะเป็นอลัชชีในหลายสถานการณ์ก็ตามแต่หรือว่าบรรดาผู้ศาสนิกชนที่ประพฤติปฏิบัติตัวก็ยิ่งยิ่งนับวันจะมีเรื่องอาชญากรรมมากขึ้น คดีอาชญากรรมฆ่าข่มขืนลักทรัพย์ หรือฆ่ากันตายมากขึ้น อาจารย์มองในฐานะของของของผู้ที่เป็นนักวิชาการด้านพุทธศาสนาว่าเมืองไทยของเรากับกับศาสนาพุทธตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยก็ยังก็ยังดูดีอยู่นะครับนะฮะการที่มีปัญหาเรื่องอาชญากรรมอะไรต่างๆมันก็เป็นไปตามกระแสโลกนะซึ่งทุกประเทศในโลกนี้ก็เผชิญอยู่นะฮะ
ยังดี อืม ค่ะ อาจารย์มองแบบนั้นอืม
แล้วก็พระที่อลัชชีนะฮะ ผิดวินัยอะไรเงี้ยก็มีเป็นครั้งเป็นคราวอันนี้ตลอด ประวัติศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เฉพาะแต่ในยุคปัจจุบันเท่านั้นสมัยพุทธกาลก็มีครับนะฮะ
อืมอืม อืม
แม้นผมถือว่า พระพุทธศาสนาในประเทศไทยปัจจุบันก็ยังคงมั่นคงดีอยู่ภาพก็ยังคง ใน ในภาพรวมก็ยังคง ดีพอสมควรอยู่นะแม้ว่าจะมีข่าวบ้างนะฮะซึ่งผมว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืม เขาบอกว่ามีคนเคยทำนายบอกตอนเนี้ยพุทธศาสนาในแถบของเอเชียเรากำลังเรียกว่าเสื่อมลงแต่ไปเติบโตในทางด้านตะวันตกเพราะว่ามีบรรดาผู้คนทางตะวันตกนี่เลื่อมใสบวชกันมากมายเห็นภาพออกมาแล้วก็น่าปลื้มใจจริงๆก็น่าปลื้มใจนะคะแต่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่ว่าทางเนี้ยกำลังดาวลงทางโน้นกำลังจะเบ่งบานอันนี้เรื่องจริงไหมคะ
จริงครับเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นนะฮะจะเข้าไปอยู่ในจิตใจของผู้ที่เหมาะสมเท่านั้นนะฮะ
ค่ะอืม
นะฮะในสมัยก่อนนั้นอินเดียนะจิตใจแบบอินเดียเหมาะสมกับพุทธศาสนา
อื
นะฮะ
ม
ทีนี้เมื่อศาสนาฮินดูฟื้นขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
คนไปเชื่อในเรื่อง
เทพเจ้าพิธีกรรม
เทพเจ้าในเรื่อง วิญญาณอมตะอาตมันอะไรเงี้ยนะฮะทำให้พุทธศาสนาเสื่อมสูญไปก็มาเติบโตใน
ค่ะ
เอเชียอาคเนย์เอเชียตะวันออกอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็พุทธศาสนาเข้ากันได้อย่างยิ่งกับหลักการทางวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วก็ชาวตะวันตกนั้นมีจิตใจแบบวิทยาศาสตร์อยู่นะฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น จิตใจแบบตะวันตกนะฮะเหมาะที่จะเป็นที่บ่มเพาะของพุทธศาสนานะก็เป็นืไปได้ครับที่ต่อไปในอนาคตนะฮะ
อืม อ ม
พุทธศาสนาอาจจะเสื่อมไปจากประเทศไทยเสื่อมไปจากเอเชียแต่พุทธศาสนาจะไม่เสื่อมไปจากโลกนี้นะ
อืมอืม อืม
นะฮะแต่ว่าจะไปเติบโตในตะวันตกดินแดนซึ่งผู้คนนะฮะ มีเหตุมีผลนะคิด ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ไม่หลงงมงายไม่เชื่อถือในไสยศาสตร์
อืม อืมแต่ก็น่าจะอีกหลายหลายร้อยปีอยู่นะคะเพราะจริงๆคนไทยเราก็ยังเป็นศาสนาที่เป็นพุทธศาสนากันอยู่พุทธศาสนิกชนกันอยู่อาจารย์มองยังไงกับกับคนบางกลุ่มที่บอกว่าต้องประกาศว่าต้องให้ประเทศไทยมีประกาศว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติอันนี้อาจารย์มองว่าเห็นด้วยหรือไม่หรือว่าสมควรหรือไม่คะ
พระพุทธศาสนากำลังเผชิญภัยนะครับ
อืม
ภัยทั้งจากภัยภายภายในและภัยภายนอกนะ
อืม
ภัยภายในก็คือมีอลัชชีนะขึ้นมาแสวงหาประโยชน์จากศรัทธาความเชื่อในพุทธศาสนาเองภัยภายนอกนั้นก็คือเอ่อมีการ
ค่ะ
รุกรานจากศรัทธาความเชื่อแบบอื่นนะฮะ
อืม
ซึ่ง พุทธศาสนาเผชิญทั้งภัยภายในและภัยภายนอกมาตลอดประวัติศาสตร์นะฮะพุทธศาสนาในอินเดียที่เสื่อมสูญไปก็เจอภัยสองอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าผู้ที่เรียกร้องนะฮะให้มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินั้นนะฮะมองเห็นว่า เรากำลังเผชิญกับภัยภายนอกอยู่
ค่ะอืม
นะฮะถ้ามีเกราะป้องกันอันนี้เอาไว้นะฮะภัยภายนอกก็จะ
อ๋อ
มาทำให้เกิดความเสื่อมเสียได้ ได้ยากขึ้นนะฮะ
อืม
งั้นอันอันนี้ผมวิเคราะห์นะว่าเข้าใจว่าผู้ที่เรียกร้องนั้นจะมองแบบนี้
ค่ะท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงชาวพุทธไทยทุกคนที่ติดตามเรื่องของคดีวัดพระธรรมกายแล้วก็คดีของพระธรรมชโยอยู่ว่าควรจะติดตามสถานการณ์อย่างนี้อย่างไรแล้วก็วางจิตอย่างไรในการติดตามเรื่องนี้
ผมคิดว่าชาวพุทธ ทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่ติดตามคดีวัดพระธรรมกายท่านธรรมชโยนี้นะฮะควรจะตั้งสติให้ดีนะแยกแยะความ ถูกผิดผิดชอบชั่วดีนะครับแล้วก็ถ้าจะมีศรัทธาก็ให้ใช้สติปัญญานะอย่าไปศรัทธาแบบงมงายนะฮะ
ค่ะ
นะถ้าเราใช้สติปัญญานะฮะแล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆกระจ่างขึ้นมาเอง
อืมค่ะเหตุการณ์ต่อไปก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องของบ้านเมืองนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของความถูกต้องที่ที่จะต้องดำเนินการแต่ไงศิษยานุศิษย์เองหรือว่าทางด้านของผู้ศาสนิกชนเองก็คงจะต้องวางจิตเป็นกลางแล้วก็แยกแยะอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆว่าแยกแยะให้ถูกต้องระหว่างความดีความชั่วกฎหมายแล้วก็เรื่องของความศรัทธาด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านดรทวีวัฒน์ ปุณธริวิวัฒน์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่ได้ให้ข้อคิดกับเราในเรื่องนี้นะคะ เราจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปในพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะพรุ่งนี้เราจะไปเปิดใจนะคะทางศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายที่ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้เป็นประจำทุกวันเขามีวิธีการในการแถลงอย่างไรแล้วก็มีการทำงานในเรื่องของการข่าวดูแลข่าวสารอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปเจอเจอกันในวัดพระธรรมกายในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้รายการนิวข่าวดึกสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ